แกงเปรอะหน่อไม้ใส่กระดูกหมูนะคะ วันนี้นะคะ เคจะทำแกงเปรอะหน่อไม้ค่ะ ใส่กระดูกหมู ใส่น้ำยะนางด้วยนะคะ น้ำยะนางก็ไปเอา ยะนางมาแล้วก็เอามาปั่น ล้างให้สะอาดแล้วก็มาปั่น ปั่นกับข้าวเบือ เนี่ยแล้วก็กรองไว้อย่างนี้ ต่อจากนั้นเราก็มาปรุงรสเลย เอ่อเครื่องแกงก็มีตะไคร้หอม พริกชี้ฟ้าแดงสด แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า สามตวัก สามตวักเนี่ยแล้วก็ผงชูรสแค่นั้นแหละ แล้วเราก็ เอาใส่ลงไปเลย หน่อไม้ก็หั่นเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่เห็ดไปห่อหนึ่งเห็ดเห็ดไอเนี่ย เห็ดแบบเนี้ย แล้วก็ซี่โครงหมู ซี่โครงหมูกระดูกหมู ก็ใส่ลงไปพร้อมกันเลย แล้วก็คนคนคนให้เข้ากัน แล้วก็ตั้งน้ำอ่ะ ตั้งน้ำเคี่ยวให้กระดูกสุก เดี๋ยวพอกระดูกสุกแล้วเราก็จะใส่ กระดูกสุกแล้วเราก็จะใส่ไอ้น้ำข้าวเอ้ใส่ข้าวเบือกับ น้ำยะนางที่หลัง แล้วก็ตามด้วยใบแมงลักแล้วก็ชะอม แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แกงหน่อไม้ แกงเปรอะหน่อไม้ซี่โครงหมูกระดูกหมู